และกราบสวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ะป๋าแคสเกมนะครับ ยังอยู่กับเกม Call of Duty Mobile อยู่นะครับ ไม่ต้องแปลกใจที่ผมพูดช้าครับหลายคนบอกว่าผมพูดเร็วมากเหลือเกินครับผมเลยพยายามพูดช้าเพื่อจะได้ฟังเทนมากขึ้นครับโอ้ย <laughs> นั่นแหละครับผมวันนี้ผมพยายามพูดให้ช้าลงนะครับแต่ไม่ได้มันติดเป็นนิสัยแล้วผมพูดอย่างเงี้ยนะครับมาโอเคนี่เรามาดูกันที่โหมด Battle Royale กันต่อนะครับตอนนี้มีโหมดใหม่เป็น Sniper Challenge กับ 20x20 ครับ 20 vs 20 วิดีโอที่แล้วผมเล่นไปแล้วนะครับ น้องอะไรครับ SHLM อะไรเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมกำลังจะถ่ายคลิปเป็นโหมด Sniper Challenge นะครับ ซึ่งโหมด Sniper Challenge ก็ต้องเล่นเป็นกลุ่มเช่นกันครับ ซึ่ง ไม่แน่ใจนะว่าลองดูได้ผมลองเชิญ เพื่อนๆดูก่อนนะ ว่าจะมีคนมาเล่นด้วยไหมนะครับเมื่อกี้ที่เชิญผมมาเรามาดูเลย ถ้ามีทีมก็แจ่มมากเลย มานะหนึ่งนะครับ มาหนึ่งมาเร็วมาเร็วทุกคนเข้ามา ใครก็ได้จังหวะนี้ไม่เลือกเลยเฮ้ยโอ้โห แต่ละคนดูจากตัวละครไม่ธรรมดานะครับ ได้ไหม มาครบ4เลย เยี่ยมเล่นโหมด Sniper Challenge กันนะครับ ไปลุยเอาละครับ ยังไงก็ช่วยแบกผมด้วยนะครับ เพื่อนๆทั้ง3คนที่อยู่ในเกมนี้ช่วยผมด้วยครับ มือใหม่มากนะ คือ Sniper Challenge นี้ ปืนที่เจอในด่านจะเป็น sniper อย่างเดียวครับ ปืน sniper อย่างเดียว 100% เลยครับ ซึ่งก็แบบ นะ ผมเป็น jump leader ด้วย อ้าวเฮ้ยทำไมเหลือ3คนอ่ะ เพื่อนคนไปไหนจะบอกนะไม่เข้ามา มันเป็นทีมครับ ก็เหมือนเป็นโทริโอธรรมดาครับ100ชีวิตครับ100ชีวิตครับ ก็กี่ทีมก็ว่าไปครับ ทีมกี่คนก็ได้ครับ จะเล่นเดี่ยวก็ได้ไม่มีปัญหาครับ เข้ามาคนเดียวไม่ต้องหาทีมเลย แต่ไหนๆก็เล่นแล้วชวนเพื่อนเล่นดูดีกว่านะครับ เนี่ยทุกอย่างที่เจอใน map อันนี้จะเป็น sniper ครับ sniper กับไอ้จรวดเนี่ยใช่ไหม <laughs> นั่นแหละสนุกนะใครที่เป็นชอบเล่นสาย sniper เนี่ยครับจัดมาเลยครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับสุดยอดครับตรงนี้เมื่อกี้เกียจดูก็รอข้ามไปเลยครับอีกประมาณเนี่ยครึ่งนาทีนะครับไปได้เลยเพื่อนๆข้ามไปที่จังหวะพอเริ่มเล่นเลยก็ได้นะครับแต่ตรงนี้เดี๋ยวผมก็รอก็เดี๋ยวดูก่อนเพื่อนๆอยู่ไหนกันมาครบ4คนแล้วมาทำความรู้จักกันหน่อยสิ ชื่ออะไรกันบ้างอ่ะนี่ผมสามารถคุยได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้ยินหรือเปล่าครับ
ได้ยินครับ ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อมาร์คครับ
มาร์กอ๋อนี่ตัวไหนครับคนไหนครับเนี่ย
เออเบอร์สอง
อ๋อครับครับครับนี่ผมถ่ายคลิปอยู่ด้วยเนี่ยถ่ายลงช่องป๊ะป๋าแคสเกมผมเนี่ย
เออเอาช่องด้วย
อย่าแพ้เขานาแพ้อายเขานา ไปลงไหนดีอ่ะ
ได้โชว์กะออกช่องแน่นอน
เฮ้ยไม่กากดิเก่งเนี่ยดูเก่งทุกคนลงไหนดีอ่ะ
ลงตรงนี้เลยนะ
ลงส้มเลยนะ ไม่ตายก่อนเลยนะ เอาไป โอเคตรงนี้ครับนี่มีคนตอบด้วยครับคุยได้อย่างนี้ค่อยโอเคหน่อยเราคุยกัน
มันคนละโหมด ไม่ค่อยนายย่อไม่ค่อยมั่นใจ
<laughs> เฮ้ยผมเชื่อในความสามารถของทุกคนยังไงก็เราต้องชนะให้ได้ แน่นอน ครับผมก็ต้องเปิดปิดไมค์นะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้ยินเราคุยกันอันนี้ก็สำคัญนะคือมันจะสามารถใช้ปืนพกได้อันนึงแล้วก็ใช้ปืนไรเฟิลได้อันนึงนะครับผมแนะนำว่าให้เก็บปืนพกไว้สักอันนะครับบางทีจังหวะแบบใกล้ๆตัวอย่างเงี้ยมันต้องใช้ครับ นะไม่งั้นเดี๋ยวพอมาอยู่ประชิดกันไรเฟิลมันยิงไม่ทันเนี่ยรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับมา ปึ๊บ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  ปึ๊บมีใครตกมากับเราไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้ครับแล้วแต่คนใช้แล้วแต่คนเลือกนะครับว่าจะฟาร์มปืนอะไรครับ
Chip terminal is almost ready.
ปึ๊บ นี่ไงนี่เขาเจอคนแล้วครับไป ปึ๊บ
The revived flight will arrive in 1 minute.
หัวใจจะวายเลยเมื่อกี้
โอ้ยสบายสบายบอกแล้ว เก่งอยู่แล้วเชื่อในฝีมือ
The airdrop is coming.
ขึ้นฮอไหมอ่ะจะไป airdrop ไหมจะเขี่ยงไปไหม นี่ตรงนี้ต้องคุยกับคนทางบ้านเขาหน่อยครับนานๆจะได้ คุยกันสักทีครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสครับ
เรา ซุ่มหรือเปล่าเนี่ย
Airdrop has been delivered.
ไปเราวิ่งไป safe zone ก่อนเลยแล้วกันนะ
Airdrop has been delivered.
เราวิ่งไป safe zone ก่อนเลยก็ได้ อันนี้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 
Engaging the enemies.
โอ้เก่งมากเก่งมาก ว้าทีมผมเก่งมากเลยเห็นไหมครับ
ให้ปืนพก
<laughs> ถูกแล้วระยะประชิดไม่ใช้ปืนพกไม่ทัน
<laughs> หันไม่ทัน
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
ไปตรงนี้ต้องข้ามน้ำไปนิดนึงนะครับ ดีใจจังตรงนี้มีคนคุยด้วยนะครับ
Coming.
เฮ้ยใครโดนยิงครับเฮ้ยโอ้โหเพื่อนโดนยิงอยู่ทางนู้นครับ เห็นไหม มันโดนเขาบังครับ
The revived flight will arrive in 1 minute.
ไปไหนกันไปไหนกันไปไหนกัน
Airdrop has been delivered.
ไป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  ลงน้ำอย่างเงี้ยอันตรายมากไม่รู้จะรอดไหม ที่จะเจอ sniper ในน้ำนี่เกมเลยครับผม ไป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  อ้าวครับ เบอร์3เยี่ยมมากครับ โอ้เยี่ยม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  ไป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  โอ้เก่งทุกคนเลยครับทีนี้ทีมผมนี่สุดยอดบอกเลยตอนนี้ชนะแน่นอนถึงอาจจะไม่ได้ MVP ก็เถอะ <laughs> คือเขาฆ่าไปครึ่งแมปแล้วเรายังไม่ได้ยิงกันเลย อาร์กติก50อาร์กติก50ไม่มีครับ ไป ไปด้วยไปด้วย ปึ๊บมา มา แล้วมาแล้วมาแล้ว มาเร็ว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  ไปรับเบอร์2ด้วยไปรับเบอร์2ด้วยเร็วไปรวมตัวกัน
อุ้ย สะดุ้ง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเพื่อนรออยู่
เฮ้ยมีคนสแกน
ไปเร็วไปรวมตัวกับเพื่อนก่อน ไปช่วยเพื่อนก่อน นะ มาลงเบอร์สองเร็วลงมาช่วยเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเพื่อนตายก่อน มาเกาะรวมทีมกันไหม อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน ไหนอะ ปึ๊บ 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 ไหน มาช่วยแล้วครับ ปึ๊บแวบเหมือนแรงลงครับทุกคนเข้ามาแย่งกล่องกันครับแล้วเดี๋ยวก็จะสิ้นชีพกันซะก่อน
ดาบนี้ต้องเกาะสาม
ปึ๊บปึ๊บ มา ไป
Chip terminal is almost ready.
เรียกกันหมดแล้วเหรอ จะขึ้นไปไหนกันนะครับห้าห้าห้ามีคนอยู่แถวนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ หรือว่าของเราเอง
The safe zone is collapsing.
ไหนครับ
The revived flight will arrive.
ไหนอยู่ ไหนกัน นี่ผมยังไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลยเนี่ย ฮะกระสุนยังไม่ได้ลั่นออกจากปากปืนเลยเนี่ย
Engaging the enemies.
นี่แน่เรียบร้อย
The airdrop is coming.
มีอะดรีนาลีนไหมครับ
โอ้
Airdrop has been delivered.
ไม่เห็นเลย
ผมไม่มีเติมเลือดสักอันเลยเนี่ย ดีจังได้คุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยนี่เพิ่งเจอคนแรกเนี่ยที่มีให้คุยได้เนี่ย
ตกใจเสียงแอร์บอลรอบที่9 ล้าน ดูทุกคลิปครับ
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก เฮ้ยเป็นพยาบาลนี่ใช่ไหมครับเติมวางไอ้ที่เติมเลือดให้หน่อยครับ
อัน ปึ๊บ
โอ้ขอบคุณมากครับ
The revived flight will arrive in 1 minute.
Using adrenaline shot now.
ไปไป เอาครับเหลือ14คนสุดท้ายครับนี่ ไปเลย เราลุยไปตรงพื้นที่ เสี่ยงเลยครับ
มีคน โอ้โหทำไมปืนเสียงดัง
อ่ะฮึบอ่ะ ไหนอยู่ไหนกัน
Chip terminal is almost ready.
อุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิงเออเออเออ ปืนพกอย่างเดียว เฮ้อ
อ้าวโอ้
สอบตก sniper แล้วเนี่ย
Safe zone is collapsing.
ยิงอย่างนี้
แต่ก็ฆ่าไปได้หลายตัวแล้วว่ะนี่ผม ได้คนเดียวเอง อ่ะเก่งมากเลยเห็นไหมทีมเราผมว่าขึ้นที่สูงดีกว่าไหม ผมว่าขึ้นที่สูงดีกว่าไหมน่าจะปลอดภัย ในน้ำคนหนึ่ง
อุ้ยมีคนว่ายน้ำ
Airdrop has been delivered.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยจะชนะจริงนะเนี่ย
บอกแล้วว่าชนะอยู่แล้วเก่ง
ตาย
Only two teams left, getting close to victory.
เฮ้ยเหลือคนเดียวด้วย ชนะแน่ๆมีคนโดดร่มอ่ะ
ไอคนเดียวสุดท้ายนี่แหละตัวซุ่มเลย
อ๋อโดดร่มนี่คือ airdrop
เฮ้ยนี่ไงอยู่ข้างหลังตรงหอคอยนี่
เมาอะไรเนี่ย
อยู่ตรงหอคอยนี่ตรงหอคอยนี่
FC ติดตามมานาน
โอ้ขอบคุณมากครับ
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
นี่อยู่บนหอคอย เฮ้ยชนะแล้ววู้ ว้าวว้าวชนะได้เฉยเลยครับอาจจะแบบจะกักบ้างแต่ก็โอ้โหเห็นไหมเฮ้ยโอ้โหทุกคนเก่งมากเลยครับชนะเฉยเลยครับนี่เมื่อเราแสดงความกตัญญูจงอย่าลืมว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดก็เฮ้ยชนะได้ครับสุดยอดเยี่ยม เนี่ยเหมือนผมมาให้เขาแบกครับแต่ละคนคิวคิวคิวกันผมดูฆ่าได้2แต่ก็เป็นคนฆ่าคนสุดท้ายครับ <laughs> เฮ้ยโอ้โหสนุกสนุกดิงาน2 3 4เอ้ยใกล้เคียงกัน4 2 3 3สุดยอดสุดยอดสุดยอด ว้าวได้นะครับโอเคเนี่ยก็สนุกครับคือเล่นกันหลายๆคนก็ได้หรือจะตัวคนเดียวเลยก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับบุกลุยเดี่ยวก็ได้แต่จะเสียเปรียบหน่อยเหมือนอย่างนี้เห็นไหมทีมผมมาอยู่กับ4คนอย่างเงี้ยเราจะไปสู้เขาใช่ไหม นะครับแต่ที่สำคัญก็คือควรต้องพกปืนพกด้วยนะครับสำหรับโหมด Sniper Challenge นี่นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้ง3คนนะครับที่เล่นด้วยกันนะครับกับกันไลน์1 2 3 4นะครับ
ครับ เดี๋ยวผมออกนะ
NVQL ครับผมผม
เดี๋ยวเชิญเพื่อนผมมาหน่อยนะครับ
ESMBN ครับผมครับ เท่านี้ก่อนนะว่าผมถ่ายคลิปจบคลิปหนึ่งพอดีขอบคุณมากทุกคนที่เล่นด้วยกันนะครับ โอเค ไงก็